ซึ่งไม้ที่จะใช้เผาวันนี้ก็จะเป็นไม้สะเดานะครับ ซึ่งมันจะมีเปลือกที่หนามาก ตัดทิ้งไว้ประมาณ 1 เดือน ก็โอเคนะครับ กำลังดีประมาณ 1 เดือนนี้ ก็เอามาเอาไว้เพื่อที่จะได้เผาทดลองให้เพื่อนๆได้ดู ไม่ได้เผาเป็นอาชีพอะไรนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาบรรจุฟืนกันเลย ครับ สำหรับข้อดีของฝาเตารุ่นนี้นะครับ คือมันจะสามารถใส่ฟืนได้เสมอขอบปากถังเลยนะครับ ใส่ให้แบบเต็มคาราเบลไปเลย อัดแบบเต็มๆไปเลย เพราะว่าถ้าแบบฝาแบบปกตินี่มันจะเหลือพื้นที่เยอะมาก มันจะใส่ฟืนได้ไม่เต็มครับ คือมันจะเสียพื้นที่อะ ถ้าแบบนี้ใส่แบบเต็มๆไปเลย ให้เสมอขอบถังไปเลย เกินขอบถังมาอีกได้นิดหนึ่ง เพราะว่าเวลาเราปิดฝาไป มันจะมีขอบอยู่อีกประมาณสัก 2-3 เซนนะครับ เห็นไหมครับ ขอบที่มันจะสูงขึ้นไป เพราะฉะนั้นมันสามารถได้ใส่ได้ให้เต็มไปเลย พอตัดฟืนแบบเป็นก้อนขนาดคืบหนึ่งปุ๊บ มันจะใส่ได้แบบ อัดเข้าไปให้ตรงที่ว่างๆก็คือใส่ไปได้หมดเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวมาปิดฝาแล้วก็เผาเลย เสร็จแล้วก็มาจุดไฟเลยนะครับ โดยการเทน้ำมันเครื่องเก่านะครับ หรือน้ำมันพืชอะไรก็ได้ ลงไปในกล่องเชื้อเพลิงตัวนี้นะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ให้พอแค่เคลือบๆตรงพื้นด้านล่าง เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเยอะไปเดี๋ยวมันจะจุดไฟยาก โอเคครับ เดี๋ยวมาจุดไฟเลย แต่ถ้าให้ง่ายก็คือผมจะเอาไอ้นี่ครับ เป็นยางในรถพวกจักรยาน มอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้ครับ เอามาจุดโดยการที่ว่าเอาผ้าชุบน้ำชุบน้ำมันนะครับ วางลงไปก่อน วางนอนลงไปก่อน เสร็จแล้วก็จุด จุดยางในรถยนต์ เอ้ยจุดยางในรถจักรยาน มาวางบนผ้าครับ เดี๋ยวมันจะค่อยๆลามติดไปเอง ต้องให้มันติดก่อนนะครับ ค่อยยัดเข้าไป ไม่งั้น เดี๋ยวมันจะดับ ต้องให้มันติดให้มัน เกือบเต็มรางนะครับ เกือบเต็มไอ้กล่องล่อตัวเนี้ย โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาตามดูกัน ครับ ตอนนี้ก็ จุดไฟล่อไปได้ประมาณ 20 นาทีนะครับ ตอนนี้เตา เริ่ม คายแก๊สแล้วครับ เพราะว่า จะสังเกตเห็น ควันเริ่มหาทางออก ตามขอบเตานะครับ ตรงที่มันไม่สนิท อันนี้ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวยาแนวก็หาย ต้องเลี้ยงไฟให้ได้ประมาณนี้เลยนะครับ คือไฟต้องให้แรงตลอด อย่าให้เบาแล้วก็อย่าให้ดับเด็ดขาด น้ำมันอย่าให้ขาดเลยครับ น้ำมัน ต้องเติมเรื่อยๆเลยฮะ เติมให้มันได้อยู่ในระดับเลยครับเพราะว่า ไฟมันจะได้โหมแรง ถ้าน้ำมันน้อยๆมันก็ ไฟจะเบา ให้มันได้อย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้ เห็นครับ เริ่มมี อันนี้ไหลแล้วครับ พวกสารทาเริ่มไหลแล้ว เริ่มหาทางออกแล้ว อันนี้ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวเอาดินเหนียวป้ายนิดเดียว เดี๋ยวมาดูว่าเตาตัวนี้มันปลอด มันไร้ควันจริงไหม โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณสัก 25 นาทีครับ เดี๋ยวมาตามต่อเลยครับ เนื่องจากที่ผมได้ลอง เผาไม้ สะเดานะครับ ที่ ก็ถือว่า เหมาะกับการเผาอยู่นะเพราะว่าประมาณเดือนหนึ่งทิ้งไว้ประมาณหนึ่งก็โอเค แต่ผมไม่เคยเผาเลยนะครับสำหรับต้นสะเดา ไม้สะเดาแบบนี้ ผลออกมานะฮะคือ เป็นไม้ที่ ไม่น่าเผาครับผมว่านะเพราะว่ามัน เปลือกหนามากครับดูฮะ เปลือกแบบ หนามาก แล้วเปลือกก็ ไม่ค่อย แกร่งฮะ เอาไปทำถ่านก็คงจะยาก ไม่เหมาะ น่าจะเหลือ ก้อนเริ่มเทิมนี้เหลือถ่านอยู่แค่นี้ฮะ นิดเดียว เพราะว่าเปลือกมันจะหนา นี่ฮะดูโพรง ดูเปลือกกับตัวแกน เหลือนิดเดียว เปลือกแบบหนามาก แล้วเปลือกก็ ไม่น่าจะเหมาะจะเอาไปทำถ่านนะเพราะว่ามันไม่เหมือนกับเปลือกพวกต้นยางต้นอะไรนะเปลือกต้นยางต้นอะไรมันทำถ่านได้อยู่นะแต่อันนี้มันหนาเฉยๆมันไม่แกร่ง มันเหมือนแบบยุ่ยๆผุๆยังไงไม่รู้ อันนี้ก็เพิ่งเคยเผานะครับดู นี่ฮะ นี่ ดูเปลือกกับแก่นฮะดู พอถอดพอหลุดออกจากเปลือกจะเหลืออยู่นิดเดียวเองครับ อันนี้ เสียเวลาเผาแบบนี้ไม้แบบนี้เพราะเปลือกก็ใช้ประโยชน์ไม่ค่อยได้ แล้วจากการเผา ก็คือ จุดไม่ติดนะครับ คือผมใช้เตาแบบ ท่อนเดียวนะครับตัวนี้ ที่ผมไม่ได้หุ้ม แต่เตาตัวนี้ผมได้ลองเผาไปแล้วนะครับเป็นพวกไม้ยางนาอะไรพวกนี้ ไม่หุ้มนะฮะก็สุกแต่ใช้เวลานานหน่อยใช้เวลาติดเตานี่นาน แต่อันนี้ผมจุด เป็น คิดว่าเป็น10เกือบ จุดแล้วก็ดับไว้แล้วก็จุดเพราะว่ามันไม่ติดสักทีเพราะว่าคิดว่า มันเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้ผมก็เลย สงสัยว่ามันเป็นกับไม้หรือเปล่าเพราะว่าไม้นี้ผมไม่เคยเผาลักษณะมันจะควันไม่ค่อยมี แก๊ส ก็เลยน้อย แล้วก็ไม่ติดผมจุด ปกติประมาณชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงนี้ติดแล้วก็เลยแบบสงสัยก็เลยเทออกก็คือมันก็จะได้ถ่านอยู่นิดเดียวผมคิดว่ามันไม่ได้ถ่านอยู่แล้วแหละเพราะว่าเตามันไม่ติด ผมล่อจนหมดน้ำมันไปร่วม น่าจะ10 กว่าลิตรได้ครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่แบบ ใช้น้ำมันเยอะมาก อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมมันไม่ติดเพราะว่าเตาตัวนี้เคยลองแล้วมันติด ไม่ได้หุ้มอย่างนี้แหละแต่ว่ามันติดช้าหน่อยคือจากชั่วโมงครึ่งก็จะเป็น2 ชั่วโมงครึ่ง3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับ คือมันติดอยู่แล้วแหละ ก็เผามาแล้วรอบหนึ่งถึงบอกว่า ลองมาเผาอีกรอบ ให้ดูว่า ถ้าเตาที่ไม่ได้หุ้มมันจะติดภายในเวลากี่ชั่วโมง ผลสุดท้าย มันไม่ติดให้เลยครับก็เลยแบบสงสัยว่าเป็นกับไม้ หรือว่าเป็นกับที่เราไม่ได้หุ้ม พอเทออกมาเสร็จก็ผมก็เลย เอาไอ้ที่มันไม่สุกนะครับ เอามาใส่กับเตาตัวยาว เตา300 ลิตรนะครับ ที่หุ้มเรียบร้อยตัวนี้ คือหุ้มเสร็จสรรพเลย แล้วก็จะลองเผาดูอีกว่ามันจะติดให้ไหม ถ้าไม่ติดก็แปลว่าเป็นกับไม้แล้ว เพราะว่าเตาตัวนี้ติดเร็วมาก ไม่เกินชั่วโมงครึ่งยังไงก็ติดอะ ไม้ทุกไม้อะครับ แต่ว่าไม่เคยเผาไม้สะเดาแค่นั้นเอง โอเคนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ จะลองให้รู้ครับ ไม่ลองก็ไม่รู้เลยครับ